นี่ว่าทำอะไรอ่ะหยุดหยุดเลยนะ
อะไรเนี่ยแม่ตกใจหมดเลย
แล้วนี่แกทำอะไรใครใช้ทำลาบกับเตาแก๊ส
น้องดาววีคิสมาย
แล้วนี่อะไรซื้อหม้อใหม่มาอีกแล้วเหรอมันไม่ได้
อืม แล้วทำไมถึงใช้เตาแก๊สไม่ได้อะแม่ใครๆเขาก็ใช้กัน
นั่นมันคนอื่นแต่ร้านแม่ต้นอ้อยจะต้องใช้เตาถ่านเท่านั้น ไม่ต้องทำหน้างงรีบไปยกเตาถ่านที่หลังบ้านมาเลย
อืม
รอแป๊บนะเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่
โอเคครับ
ใช้อะไรก็เหมือนกันนั่นแหละจะอะไรนักหนาก็ไม่รู้ของที่มีอยู่เก่าก็เก่าไม่รู้จักซื้อใหม่
เฮ้ยไอ้ลูกคนนี้นี่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
สวัสดีครับคุณน้า
อ้าวแบล็คลูก โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานหล่อขึ้นนะเนี่ย
พอดีผมเพิ่งกลับจากดูงานที่ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศ ไปทำเกี่ยวกับอะไรล่ะลูก
เกี่ยวกับบริษัทเครื่องครัวครับคุณน้า
โอ้เก่งจังเลยเนอะเรา มามามานั่งก่อนเดี๋ยวนะทำอะไรให้กิน มามานั่งก่อนเลย วันนี้จะกินอะไรดี
เอ้า เดี๋ยวนี้คุณน้าเปลี่ยนมาใช้เป็นเตาแก๊สแล้วเหรอครับ เมื่อก่อนเห็นใช้แต่เตาถ่าน
อ๋อนั่นนะเหรอ น้าไม่ได้เป็นคนเอามาใช้แต่ลูกน้าสิ ยายวาแบล็กจำได้ไหม
อ๋อ จำได้ครับ
นั่นแหละวามันเป็นคนเอามาใช้ น้าก็ห้ามแล้วว่าไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้
อืม ทำไมคุณน้าไม่ชอบให้ใช้เตาแก๊สเหรอครับ
โอ้ยใช้เตาถ่านมันก็ดีอยู่แล้ว เวลาต้มหุงนึ่งผัดมันได้กลิ่นถ่านธรรมชาติดีแถมน้าก็ขายแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แบ็ครอแป๊บนึงนะ
เอ่อเดี๋ยวก่อนครับคุณน้า เออ
มีอะไรเหรือลูก
คือว่าผม
อ้าวอ้าว มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละไม่เห็นไปช่วยแม่เก็บร้านเลย
หนูยุ่งอยู่เนี่ยแม่มัวแต่บ่นอยู่ได้
ไหน ยุ่งอะไรนักหนา อะไรแค่นี้ทำเป็นห่วงกับแม่
ไม่ได้หวงแค่ไม่อยากให้ดู
เออไม่ดูก็ไม่ดู
เออแม่ แม่ไม่คิดจะซื้อพวกเครื่องครัวใหม่หรือว่าเปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สบ้างเหรอ
โอ้ยไม่ใช้ไม่ใช้ แกจะถามทำไม
ไม่ทำไม ไปดีกว่า
เอ๊ะ นี่มันนามบัตรของแบล็กนี่
แม่ค้าเอาลาบแซ่บๆจานหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ
ผมเอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
ได้เลย
ผมตับหวานที่หนึ่งครับ
ลาบได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำไมไม่เหมือนเดิมเลยแฮะ แม่ค้า ทำไมวันนี้ลาบรสชาติแปลกๆล่ะคะ
แปลกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ลองชิมดูได้นะคะ
ขออนุญาตนะคะ
คุณไปซื้อหม้อนี้มาจากไหนคะ
เอ่อ ทุกคนมายืนทำอะไรกันตรงนี้ครับ
ฉันต้องถามคุณมากกว่าว่าไปทำอะไรมา ทำไมถึงได้เข้ามาที่บริษัทเย็นๆแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไปหลอกขายของหลุด คิว ซี มาหรอคะ
เอ่อไม่ใช่นะครับผมไม่เคยทำแบบนั้น
โกหก วันนั้นพี่ยังมาขายให้ฉันกับแม่อยู่เลยแถมยังขายให้ราคาถูกบอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ฉันก็หลงเชื่อ
เธออย่ามาพูดมั่วๆนะของที่ฉันขายมีแต่ของคุณภาพ
คุณภาพอะไร รู้ไหมว่าฉันใช้ของที่ซื้อมาจากพี่แล้วมันอันตรายแค่ไหนเพราะมันมีสารปนเปื้อน
เอาอะไรมาพูดมั่วทั้งนั้น
เลิกโกหกเถอะคุณแบ๊ก ฉันไปตรวจสอบเครื่องครัวที่หลุด คิว ซี ในคลังมาแล้ว มันหายไป และรายชื่อสุดท้ายที่อยู่ในระบบ ก็คือคุณ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่เพิ่งไปดูงานที่ต่างประเทศอย่างคุณจะทำเรื่องแบบนี้
เห็นว่าหน้าตาดีการงานดี ที่แท้ก็เป็นพวกหลอกขาย
คุณน้า
แม่มาได้ไงอะ
ฉันเป็นคนเรียกมาเองแหละ เรื่องนี้คนที่เสียหายก็คือฉันและร้านของพวกคุณ
ฉันก็แค่ของที่บริษัทนี้ไม่ต้องการไปขายเฉยฉันผิดตรงไหน แล้วลูกสาวนะก็อยากได้ของถูกเองช่วยไม่ได้ คนแม่ก็ชอบใช้แต่หม้อเก่าๆกับเตาถ่านคนลูกก็มัวแต่หลงของถูก
ถึงฉันจะไม่ได้ใช้ของดีของทันสมัยแต่ฉันก็ดูแลรักษาอุปกรณ์อย่างดี ไม่เหมือนเธอกล้าเอาของที่ไม่มีคุณภาพมาหลอกขายคนที่ไม่รู้เรื่อง
ก็ป้า
พูดได้แล้วไป ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้ รปภมาจับนายคนนี้ไปที จับบอกไปเลย
ครับผมขอร้องแล้วคุณบีมเชิญครับไม่ทำนะครับอย่าเอาผมไปโรงพักเลยนะครับคุณบีมครับคุณบีม
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ แม่ หนูขอโทษนะที่ทำอะไรไม่ปรึกษาแม่ รู้งี้น่าจะเชื่อแม่ตั้งแต่แรก
อืม ถึงแม่จะตามพวกวัยรุ่นไม่ค่อยทัน แต่ที่ร้านเราขายมาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าอุปกรณ์ดั้งเดิม แต่ถ้าวาอยากจะลองเปลี่ยน แม่ก็จะลองคิดดูนะ
ไม่ต้องหรอกแม่ เป็นแบบที่เป็นอยู่นี่แหละ เป็น signature ดี
Signature เอางั้นเลยหรือไง
อืม
อืม
เออ นี่ฉันกินได้จริงๆหรอ กินได้สิไม่ต้องคิดมากหรอก
ใช่ เป็นเพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันสิ
อืมขอบใจมากๆนะ เอาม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 ากินกัน เป็นไง อร่อยไหม อร่อยมากเลยพี่หมู
อุ๊ย ขอโทษทีนะ ไม่คิดว่าลูกสาวเจ้าของโรงงานจะมานั่งเป็นเศษฝุ่นแบบนี้
ถ้าตั้งใจทำก็ไม่ต้องขอโทษก็ได้
หรอ งั้นก็ดีเลย เพราะฉันก็กระดากปากที่จะขอโทษเธอเหมือนกัน
ฉันถามเธอจริงๆเถอะ เธอมีปัญหาอะไรกับฉันนะ ถึงได้มาหาเรื่องกันแบบนี้
ยังจะมาถามอีก เธอไม่รู้ตัวหรอว่าพ่อเธอทำฉันมาเจ็บแสบแค่ไหน
พ่อฉันไปทำอะไรให้
ก็ฉันกำลังจะได้ปรับขึ้นเงินเดือน แต่พ่อเธอดันมาทำโรงงานติดหนี้ซะก่อน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าพ่อเธอบริหารห่วย ฉันก็คงไม่ต้องมาจมปักอยู่กับเงินเดือนน้อยๆแบบนี้
เราจะให้ฉันทำยังไง ในเมื่อปัญหามันก็เกิดขึ้นไปแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็อยากให้พ่อเธอรับผิดชอบไง แต่ก็คงไม่มีปัญญาเหมือนกัน เพราะขนาดลูกสาวก็ยังตกอับมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เลย
เออ เอาสิ อยากพูดอะไรก็พูด อยากทำอะไรก็ทำ เพราะฉันตกต่ำแล้วนี่
ไม่ต้องมาเล่นบทน่าสงสาร เพราะคนอย่างฉัน ไม่มีวันสงสารคนอย่างเธอ
พอเถอะค่ะ อย่าทะเลาะกันแบบนี้เลยนะคะ ฉันไม่อยากให้ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ได้ ฉันเห็นแก่เธอนะลูกหมู ไม่งั้นเธอโดนแน่ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าพ่อเธอบริหารห่วย ฉันก็คงไม่ต้องมาจมปักอยู่กับเงินเดือนน้อยๆแบบนี้
นี่ อย่าไปสนใจหยกเขาเลยนะ เวลาเขาไม่ได้ดั่งใจ เขาก็เป็นแบบนี้แหละ พี่กับหยกเนี่ย เราเป็นญาติกัน พี่รู้จักนิสัยเขาดี
ใช่ บางครั้งเราก็ต้องปล่อยวางกับคำพูดแย่ๆเหมือนกันนะบีม
แต่ ฉันกับพ่อฉัน ก็เป็นคนผิดเหมือนที่เขาพูดเหมือนกันนะ
แต่เธอก็รับผิดชอบด้วยการมาเป็นสาวโรงงาน เพื่อหาเงินใช้หนี้ที่พ่อเธอเอาโรงงานไปจำนองแล้วไง
พี่ชื่นชมเธอนะบีมที่ปรับตัวได้ ยอมทิ้งชีวิตคุณหนูมาเป็นสาวโรงงานกับพวกพี่
แต่ หนูก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ดีพอ ไม่รู้ว่ามันต้องพยายามอีกมากแค่ไหน
แค่นี้ก็พอแล้ว แค่ได้พยายาม ไม่นานชีวิตของเธอก็กลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ แล้วเธอก็ยังมีพี่กับวาอยู่ข้างๆเธอด้วย
ขอบคุณมากๆเลยนะ พอมีเพื่อนอย่างพี่หมูแล้วว่า เลยทำให้วันที่แย่ๆมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาบ้าง มื้อสุดท้ายแล้วสินะ
เฮ้ย เป็นถึงลูกเจ้าของโรงงาน แต่ต้องมานั่งกินน้ำพริกกับผักต้มเนี่ยนะ เฮ้ย เห็นแล้วน่าหนักใจจริงๆ
แล้วทำไมล่ะ ฉันเป็นลูกเจ้าของโรงงาน จะต้องกินดีอยู่ดี กินน้ำพริกกับผักต้มไม่ได้เลยหรือไง
ฉันก็ไม่ได้จะว่าอะไรหรอก ถ้าเธอชอบก็กินไปเลย กินไปเรื่อยๆ กินให้สนิทสนมกับมัน เพราะเธอ คงต้องกินมันไปตลอดชีวิต
ฉันน่ะกินได้อยู่แล้ว แต่เธอน่ะ ก็ลองกินดูบ้างนะ เพราะชีวิตของคนเรา มันไม่แน่ไม่นอน คนที่จะตกอับต่อไป อาจเป็นเธอก็ได้นะ
ทำมาเป็นพูดคิดว่าฉันจะกลัวแกหรือไงอำนาจก็ไม่มี บารมีก็ไม่เหลือฉันเป็นผู้จัดการใหญ่สุดในโรงงานนี้ ฉันจะไล่แกออกตอนนี้ยังได้เลย เป็นไง ทีนี้ยังจะกล้าปากดีอยู่ไหม
พอสักทีเถอะหยก
ลูกหมู
ไหนเราคุยกันแล้วไงว่าเธอจะไม่มาพูดแบบนี้ใส่บีมอีก
ฉันจะพูดแล้วมันจะทำไมล่ะตอนนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ไม่มีใครกล้าไล่ฉันออกหรอก เพราะพวกเธอเธอเธอทุกคน ก็ตำแหน่งต่ำกว่าฉันทั้งนั้น
งั้นแสดงว่าผู้จัดการคงจะยังไม่ได้อ่านอีเมลจากบริษัทใช่ไหมคะ
ทำไม อีเมลอะไร มันสำคัญนักหรือไง
สำคัญสิคะสำคัญมากด้วย
เป็นไง สำคัญพอไหมล่ะ
ไม่จริง ข่าวมั่วแน่ๆ
เมลจากบริษัทเธอคิดว่ามันจะเป็นเรื่องไม่จริงเหรอหยก
นี่บอกนะว่าเธอก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ พ่อฉันใช้หนี้จนกลับมาดูแลโรงงานได้เหมือนเดิมแล้ว และฉันก็กลับมามีอำนาจทุกอย่างเหมือนปกติแล้วยังไงล่ะ
คุณบีมคะ หยกขอโทษจริงๆนะคะ
ขอโทษอะไรล่ะ เมื่อกี้เธอยังทำเหมือนว่าเธอเป็นคนถูกอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่ะคุณบีมหยกผิดเองค่ะทั้งๆที่คุณบีมเจอปัญหาจากครอบครัว แล้วยังต้องมารับคำดูถูกจากหยกอีก หยกขอโทษจริงๆค่ะคุณบีม
ฉันเชื่ออะไรเธอไม่ได้แล้วละหยก เธอพูดเพื่อที่จะให้ฉันยกโทษให้ แค่นั้นใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะคุณบีมหยกรู้สึกผิดจริงๆค่ะ
พอเถอะหยกมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วล่ะ สิ่งเดียวที่เธอจะทำได้ คือยอมรับผลในสิ่งที่ตัวเองทำ
ฉันหวังว่าผู้จัดการจะรู้แล้วนะคะว่าชีวิตของคนเรามันก็ไม่แน่ไม่นอนแบบนี้แหละ ถึงจะเคยมีแต่ก็อาจจะมีวันที่ไม่มีได้เหมือนกัน อย่าคิดทำแย่ๆกับคนอื่นเพราะสักวันหนึ่งเราอาจจะต้องพึ่งพาเขาก็ได้
ฉันรู้แล้ว ฉันผิดจริงๆ ฉันไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วล่ะ แต่คุณบีมคะ ฉันขอโอกาสสักครั้งไม่ได้หรอคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ฉันไม่ไล่เธอออกหรอก แต่ฉันจะทำโทษเธอโดยการลดตำแหน่ง และให้พี่ลูกหมูขึ้นมาเป็นผู้จัดการแทน และให้วาขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนพี่ลูกหมู
จริงเหรอบีม
จริงสิ
แต่ว่าลดตำแหน่งกันเลยเหรอคะคุณบีม ไม่มีบทลงโทษอื่นเหรอคะ
ไม่มี ถ้าเธอรับไม่ได้ ก็ออกไป ว่าไง
ค่ะ ก็ได้ค่ะคุณบีม ขอไม่ไล่หยกออกก็พอแล้วค่ะ
นี่แหละนะ การกระทำในอดีตส่งผลถึงอนาคต ถ้าเราอยากให้คนอื่นปฏิบัติกับเราในทางที่ดี เราก็ต้องทำกับคนอื่นแบบเดียวกัน
ชลบุรีเขามีหมูเด้งอะเด้ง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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  อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็น